เดินมาตั้งไกลเนี่ยใช่ปะ
ฮะเดินมาไกลแล้ว
เฮ้ยเดินมาตั้งไกลอ่ะเดี๋ยวเราเดิน
ไอ้ฟ้าฟ้านี่ตัวอะไรวะถืออาหารด้วยเอ้ยถือเรือ
ไหนอ่ะ
เนี่ยมันเล่น
โอเคท่านผู้ชม โอเค ขอหน่อยแป๊บอะไร โอ้โหมีของอัปเดตใหม่เข้ามาเลย ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวู้ฮู้ วันนี้เราจะมา ออกเดินทางกันนั่นเองเราไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปไหนกันนะเราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะ แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่า Minecraft ที่พวกเราเล่นอยู่นี่อัปเดต Warden เข้ามาแล้วนะแต่เราไม่รู้ว่า
แล้วก็ตัวสีฟ้าๆด้วย
ที่บินไปบินมาอยู่ด้านหลังอะถือเรือถือกล่องอะ โอเคท่านผู้ชมโอเค ย่าพวกเราก็ไปตามหา อะไรดีเพื่อนพวกเรากำหนดว่าพวกเราจะไปไหนดีอะเพื่อน
ไม่รู้
เราเดินมาตั้งไกลนู่นกว่าๆเอ้ยไปเร็ว
ทาง
โอ้ยอันนี้สูงนะเพื่อน อันเนี้ยเป็นแมปผจญภัยที่ป้าเพื่อน
ที่พวกเราตามหาอะไรไม่รู้ที่ผมไปเจอใน
อึ๊บ อึ๊บ
YouTube
นั่นแหละเพื่อนตามมาอยู่ปะเนี่ย
อยู่นี่ไง
มา โอเคพวกเราจะไป
เฮ้ยอะไรหินนั่นน่ะ
jungle พีระมิดหรือเปล่าเพื่อน
ไม่มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยมีโต๊ะเอชาร์อยู่ด้านบนด้วย
อะไร โอ้โหมีป้ายโคตรเยอะเลย
มีโต๊ะเอชาร์
เพื่อนเดี๋ยวไปดูหน่อยได้ไปมันค่อนข้างแหลกอะเพื่อน โอ้โหมีหมูด้วย
อะไรอ่ะ ป้าย อาหารพระบิดา
มาเล่นเกมกัน
เพื่อนอาหารพระบิดา
อะไรคืออาหาร
เนี่ยมาดูนี่ดิอาหารพระบิดา
ดูดิ จะทำได้ไหมไปเปิดหีบเร็วอะไรคือหีบอะโอ้หีบเยอะเกิน
เฮ้ย
อาหารท่าบิดาใครจะไปกินน่ะเพื่อนว่าปะ อะไร
เอามาก่อนอาหารพระบิดาเอามา
มีอะไร โอ้โหไข่อะไรอะ
ไข่หมู
ไข่หมูหรือเปล่า
อุ้ย มึงขอกล่องสีขาวนะเพื่อน
โอ้อยากได้อ่ะ อันเนี้ยพวกเรา เมื่อกี้พวกเราอยู่ตรงเมื่อกี้นะ
อันนี้ใช่ปะที่ผมเห็นใน YouTube มันอัปเดตมา
เพื่อน ไปดิ ขอทีดำเลย อู้ของ Netherite แล้วเอาอันนี้มาทำไม บ้านหนึ่งนะท่านผู้ชม ดาบ pickaxe ขวานที่ขุดดินชุดเกราะเอ้ยไม่ใช่หมวกเกราะชุดเกราะแล้วก็กางเกงเกราะ
จริงผมดูไม่เท่เลย
แล้วก็ รองเท้าเกราะ trident นะแล้วก็บล็อกเพชรธนูเอ้าเอาลูกธนูไปแค่อันเดียวเหรออ๋ออันนี้ infinity ธนูเนี่ย น้ำยา night vision นะ ยึบ โอเค จัดแป๊บ เพื่อน เราจะต้องต่อสู้กับตัวอะไรอะเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บผม
อะไร
Warden
อะไร Warden
Warden ตัวใหม่
อะไรคือ Warden อะ
ตัวใหม่ที่อัปเดตมามั้ง
Warden ใครจะไปสู้ไหวอะเพื่อน
ไป
เอ้ยประตูพัง โอ้ ว้าว
เดี๋ยวผมขอขุดดินไป
แล้ว อันนี้คืออะไรอะ เนี่ย
ผมขอขุดดินไปอุดประตูแป๊บนึง
แล้วนี่คืออะไรอะเพื่อนเนี่ย ท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นทางจุกนะเฟ้ยโคตรมืดเลย อันนี้เป็นทาง ยิงธนูใช่ปะ
แป๊บนึง
น่าจะยิงธนูได้เพื่อนดูตรงนี้ยิงธนูได้ไอตัวฟ้าฟ้านี่ก็บินเล่นสบายใจเสิร์ฟเลยนะ
มันไม่ช่วยเลย แล้วมันก็ถือของเล่น
ยกเว้นเก็บของอะเก็บของที่เราโยนใส่นั่นอะ
เอาขวานผมคืนมา โฆษณานี่เอาขวานผมพังเลย
โฆษณาเพื่อนโฆษณาโอ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้อะไร
ไม่ เพื่อนเสก Warden เลย
เอ้ยกลัวกลัวกลัวเพื่อน
เสก Warden
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ดูที่จะตอนกลางคืนแล้วเพื่อน ขอปรับก่อนได้ปะโอ้ทำไมมีการเพื่อนมีการวับการไปด้วยเพราะว่าพวกเรา warp ไป warp มามันหลงทางอะไรเนี่ย ตายแล้วจะได้เกิดตรงนี้จุด save เพื่อนมา save แล้ว ปึ๊บโอเค save ละ เอาอาหารพระบิดาไปยัง
ไปด้านบนมี โต๊ะเต็งเต็งเต็งกับโต๊ะ enchant อะ
เอ็นวิวเอ็นวิวเอ็นวิวใช่ปะ เอ็นวิวเอ็นวิวกับ เอ็นชาร์
ไปสู้เลย
โอ๊ยเดี๋ยว โอเคเพื่อนพร้อมยังรีบๆเข้ามาเร็วท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเพื่อนอย่าพึ่งนะ
ผมขออยู่ตรงนี้
3 2 1จึ๊บ เพื่อนมันเอาตัวคนแรกเลยอย่าพึ่ง
ออกมา
เอ้ยเอ้ย
แป๊บผมหนีลงหลุมก่อนเฮ้ยผมหนีลงหลุม
เฮ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้ยเหลืองโอ้ยเพื่อน ท่านผู้ชมเหรอถึงแค่โอ้โห จ้าจ้าท่านผู้ชมลองคอมเมนต์กันนะว่ามันมีเลือดกันมันมีเลือดโอ้ยเพื่อน
ไม่สถานะ
สถานะอะไรนะ โอ้โห
เนี่ย
ไอ้มันขึ้นมามันขึ้น
ถ้ายามองเห็นมันจะมีสี ลายอะไรไม่รู้
เพื่อนขออาหารได้ปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเออ
กินน้ำยาก่อนกินน้ำยาอุ้ย กินน้ำยามองกินน้ำยาหายตัวเพื่อน
night vision ขอกิน night vision
เห็นไหม เห็นน้ำยาผมไหม
มันมองไม่ค่อยโอ๊ย
เห็นผมไหม ผมเห็นผมไหม
อะไร
เห็นผมไหม
โอ้ย ถ้ามันเป็นสายลุงดูสิ
ใช่ บอกแล้ว
ถ้าเรามองเห็นน่ะ ดูดูดูเพื่อนดูดู
ผมเห็นแล้วของผมก็เป็นมันตาลายกันเลย
โอ้ย ความจริงมันเป็นไทเดนสายฟ้าน่ะ โอ้ยทำผิดอันโอ้ยทำไมต้องขึ้นอู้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 แรงมากตีแรงมากเพื่อน
อะไร
มันตีแรงมากโดนมันตีอ่ะเออมันตกจึ๊บจึ๊บ เป็นไง
โอ้
มันตายแล้วเพื่อน
เอ้ย
โอ้ยยุบ
เอาอีกตัวเอาอีกครั้งไหม
เฮ้ยเพื่อน
มันดี เนี่ยมันยังติดสถานะอยู่อ่ะ
ในที่สุด โอเคมันจะหายแล้วเพื่อนโอเคหายละหายละ
ผมยังไม่หาย
โอ้ยท่านผู้ชมครั้งนี้ยังไม่ตายอ่ะโคตรง่ายชิวๆอ่ะเฮ้ยเพื่อนจะเดินอะไรตก เพื่อนตกเหรอ เพื่อน
รองเท้าผีสิง อาหารพระบิดาไม่ค่อยได้กินเลยอะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อาหารพระบิดาไม่รู้ว่าเอามาทำไมท่านผู้ชม อยากเอาอีกตัวโคตรง่ายเลยอ่ะ
ตัดคลิปเพื่อนเดี๋ยวพวกเรารอมันมาใหม่
ใช่
เป็นชั่วโมงนู่นแน่นอนอะ
เอ้ยท่านผู้ชม โอเคแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยมีการลงม็อกด้วย
มีการให้ดูบล็อกด้วย
โอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้นะพวกเราเป็นคนสร้างใช่ปะ พวกเราสร้างแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูว่าโบสสมจริงก็คือพวกเราได้ชนะนั่นเองนะอู้ไม่ใช่ว่ามันยากมากเลยนะโอ้เหมือนกับมันกากกว่า
สร้างอ่ะมันนาน
Ender Dragon อีกอะ ตอนแรกเผชิญหน้ามันครั้งแรกโอ้โหเห็นหน้ามันแล้วอยากจะอ้วกอะ <laughs> ขออภัยด้วยใครกินข้าวอยู่นะเอ้ยอย่าตีดิเพื่อน รู้นะเพื่อนอยู่ตรงไหน โอเคนะท่านผู้ชม อย่าเห็นด้านหลังไหมเนี่ยนะเดี๋ยว พวกเราจะให้ดูน้ำอาหารพระบิดาน้ำมนต์ทีวีมันเขียนนะแล้วสิ่ง ที่จะต้องปะทะนะมันคือ Warden นั่นเองว้าว
ที่เกรียนไปกว่านี้ อ้าว
โอเคท่านผู้ชม แล้วหลังจากนั้นนะ ไอ้กล่องพวกนี้พวกเราก็จัดเตรียมมาไว้แล้วอ่ะความจริงพวกเรา
ด้านบนโต๊ะเอ็มชาร์กับ
แกล้งว่าพวกเราจะไปผจญภัยเห็นปะงานในนะท่านผู้ชมดู แบบนี้นะ ต้องปรับมุมมองนี้หว่าครับผู้ชม ใน mod นี้ในแบบนี้สามารถลง mod ได้ปะเพื่อนจะลงตอนนี้ปะ
งงไปก่อน
ไม่กล้าวะเพื่อน มันมี shader ด้วยอะไรวะ เพื่อน อาหารพระธิดาระเบิด อึ๊บพวกเราดีแบบเอ้ย เออ เดี๋ยวต้นหอมแป๊บไม่ตายแล้วน่ะ ก็คือว่าพวกเรา โอ้โห โอ้โหเพื่อนมึงจะแกล้งหรือมึงจะเล่นวะ สำหรับใครกินข้าวนะต้อง
พิจารณาก่อนดูคลิป
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูโอเคอะไรวะ โอ้โห ให้ผู้ชมดูนะ ก็คือว่าจุดตรงเนี้ยมันมีเหมือนถ้ำอะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชม แล้วพวกเราก็มาอยู่ตรงเนี้ยนะ เออแป๊บหนึ่งนะ พวกเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ถ้ำเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วพวกเราก็เดินเดินเดิน พอจนมาถึงตรงนี้ แล้วพวกเราก็หลอกท่านผู้ชมนะ เดินเดินเดิน แล้วพวกเราก็ไปเจอไออะไรไม่รู้ตรงเนี้ย เราก็นึกว่าก็คิดว่ามันเป็น jungle พีระมิดอะ จริงไม่ใช่นะ มีตัว enchant อยู่ก็เลยรู้ความจริงนะ โอ้โห มึงจะเล่นอะไรของมึงวะ ฮะ เอ้ย เอากูให้ตายดิแน่จริงเอาให้ตายดิ